ดีครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาสุ่มผลใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ EP ที่ 12 แล้วนะครับก็เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับผมเพราะว่าน้องสูตรน้องดีมากนะครับใน EP ที่แล้วก็ได้ผลแสงไปแล้วนะฮะก็วันนี้เราก็มาใช้สูตรเดิมนะครับเราก็มีคอนเทนต์และ challenge นะครับถ้าคนดูถึงหมื่นคนดูในคลิปนี้นะครับผมจะถอดเสื้อผ้าเต้นเลยนะครับเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวนะฮะจะลง TikTok ให้ดูเลยนะครับผม ก็ เข้ามาดูเยอะๆนะครับผมขอร้องขอแล้วนะครับผมก็เริ่มไปซูมกันเลยนะครับ เอ้ย เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเรานี่เลย อะไรโมชั่นเราก็ไปซูมผลเลยครับ เราจะได้ผลลายมาดูกัน ฮึบ เฮ้ยฮิวแมนบูดาไอ้เฮียมึงดีเกินโอ้มึงดีเกินไอ้สัตว์มึงดีเกินคุยมึงดีเกินเฮียโอ้โห โอ้สูตรน้องดีมากเฮียน้องในสูตรมันเห็นมาจากไหนเกินกินเลย โอ้